สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมาสาธิต กล้องนะครับ Canon CyberShot นะครับ Review การใช้งานนะครับ CyberShot รุ่น เอส เอ็กซ์ สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวใหม่ ราคาย่อมเยานะครับ ตัวนี้จะซูมระยะไกล สี่สิบ เอ็กซ์ นะครับ กล้อง PowerShot SX สี่หนึ่งศูนย์ IS ความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ มีเลนส์ซูม สี่สิบ เท่า จึงเข้าใกล้วัตถุที่อยู่ไกลออกไปได้อย่างง่ายดาย และด้วยเทคโนโลยี Zoom Plus นะครับ จาก Canon ผู้ใช้งานยังสามารถเพิ่มพลังซูมได้อีก แปดสิบ เท่านะครับ ที่ยังที่ยังภาพยังคงภาพชัดไม่สูญเสียคุณภาพนะครับ พร้อมดีไซน์ขนาดกระทัดรัดใช้งานง่ายนะครับ คล่องตัวทุกสถานการณ์นะครับ เลนส์ซูมออปติคอล สี่สิบ เท่านะครับ ยี่สิบสี่ถึงเก้าร้อยหกสิบ มิลลิเมตร พร้อมระบบ Zoom Plus เพิ่มพลังงาน เพิ่มพลังขยาย แปดสิบ เท่านะครับ เซ็นเซอร์ ซี ซี ดี นะครับ ความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล ระบบป้องกันภาพสั่นไหวอัจฉริยะ พลังซูมระยะไกลก็มาดูการซูมกันเลยนะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วเวลาซูมเนี่ยมันจะซูมได้ แปดสิบ เอ็กซ์ สูงสุดทั้งวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่ง ไอ้ส่วนที่เหลือจากนั้นถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นั้นคือก็คือการจะเป็นการขยาย ขยายภาพที่ซูมได้แล้ว ลองดูตัวอย่างนะครับ ตามนี้ เวลาเราซูมออกไปนะครับ แถบสีขาวเห็นไหมครับ นั่นคือ ซูมได้จริงๆคือแถบสีขาว แถบสีเหลืองกับแถบสี ฟ้าจะเป็นการ ซูมพลัสนะครับ ระบบซูมพลัส ขยายภาพ แปดสิบ เท่านะครับ ภาพนิ่งจะถ่ายความละเอียด ยี่สิบ ล้านนะครับ ส่วนวิดีโอจะเป็นพัน เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ เป็นแค่ เอช ดี นะครับ ไม่ใช่ Full เอช ดี ตอนที่เราสาธิตนี่จะเป็นช่วงเย็นๆนะครับ ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะครับ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยสังเคียบ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ เวลาซูมไกล มันจะ <coughs> มันจะซูมถึง ประมาณ แปดสิบ เอ็กซ์ ที่เหลือจากนั้นก็จะเป็นการซูมพลัส แล้วก็มีเทคโนโลยี ไอ เอส Intelligence Intelligence ไอ เอส นะครับ ระบบป้องกันภาพสั่นไหว อันนี้ทดสอบดูแล้วก็โอเคใช้ได้ เวลาเราเดินถ่ายมันจะไม่ มันจะไม่ภาพมันจะไม่สะดุด ภาพมันจะ คล้ายๆ ที่เขาทำใน YouTube YouTube ที่ YouTube เขาปรับภาพ ป้องกันภาพสั่นไหว คล้ายกัน ขนาดกระทัดรัด พกสะดวกครับ ไม่หนักจนเกินไป อันนี้ก็จะเป็นภาพนิ่งนะครับ ลองถ่ายภาพนิ่งให้ดู ความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านนะครับ สูงสุดเป็น ปรับเป็นออโต้หมดเลยนะครับ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้น ภาพที่เห็นคือภาพอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ ถ่ายประมาณครึ่งวันนะครับ แบตก็จะหมดแล้ว ตอนนี้ก็จะถ่ายภาพดวงอาทิตย์ตก แต่บังเอิญ มีเมฆบัง เราก็ได้ ได้ภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ภาพที่ถ่ายออกมานี่คือ ภาพนิ่งที่ถ่ายออกมาคือ เป็น แบบออโต้อัตโนมัติ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะ ให้ดูจนกว่าดวงอาทิตย์จะตกนะครับ ก็ลองซูมดูนะครับ แต่เสียดายแบตใกล้จะหมดแล้ว ก็ได้ตามภาพนิ่งที่ insert เข้ามาให้ดูนะครับ แบตใกล้หมดแล้ว แบตมี แปดร้อย มิลลิแอม มิลลิแอมแปร์ ใช้เวลาตามคู่มือเขาบอกว่าได้หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ถ้าใช้งานจริงๆก็ประมาณนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทดสอบภาพนิ่งให้ดูนะครับ จากนั้นก็ถ่าย ดวงจันทร์มาให้ดูนะครับ ดวงจันทร์ วันพระจันทร์เต็มดวงวันที่สองนะครับ ไม่ใช่วันที่มันเต็มดวงวันแรก ก็ซูมไกลพอสมควร สำหรับราคานี้แล้วก็ขนาดเล็กแค่นี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ใครที่มีงบน้อยนะครับ หรือว่าเพิ่งเล่นกล้องนะครับ ขอแนะนำตัวนี้เลย ใช้งานเป็นที่น่าพอใจเลยทีเดียว
ถ่ายวิดีโอซูมที่ แปดสิบเอ็กซ์ นะครับ
นี้จะเป็นการซูม ซูมระยะไกลนะครับ จาก จากที่ถ่ายน่าจะ น่าจะไกลพอสมควร เดี๋ยวจะลองซูมออกนะครับ ซูมเอาให้ดูว่ามันไกลแค่ไหน นะครับจะเห็นภูเขา
นี่คือภาพปกติ
ไกลๆนู่นนะ
นี่ครับภาพปกติ ที่เรา ซูมไปนะครับ นี่คือกล้อง Canon PowerShot สี่หนึ่งศูนย์ ไอ เอส เอ เอ็กซ์ สี่หนึ่งศูนย์ ไอ เอส
นี่ครับก็จะเป็นภาพนิ่งดวงอาทิตย์ตก อันนี้น่าจะซูม นี่ก็เป็นภาพเกาะแก้วเบญจรัตน์ ผีเสื้อ